เมนีป่ะ ติดติด เก็บไปสามว่ะ
เราไปตรงไหน อ๋อ เห็นละ เชื่อยิงไม่โดนเลย <laughs> สมบัติ
คนคนคนมีคนมีคน
เย็บ
อยู่บ้านใหญ่สุดอะ
เออไมเอาไม่เอา
ก่อแตกบรรเทาก่อแตก
บ้านนี้บ้านนี้
โอ้เชี่ย
ผ่านก่อแตก สวยนะสวย
ไปเถอะ
ขอสิบวิ
แล้วเพื่อน
โอ้ชิต ตรงเธอตัวท้ายปะเนี่ย สวย ลืมละ ไอ้เล่าอย่างเดียวจะชอบไหมนะนะไม่เกี่ยวอะไรเลย ก็แค่ส่งไฟมา
เธอเธอดูลุงไนท์ยังอะ คลิปล่าสุดอะ
ดู แค่เนซูนะ
เออ
เนี่ยดูแล้วดูจนจบแล้ว น่าสมเพชชิบหายไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
ไอ้ให้กู spoil เหรอ
ลุงไนท์สร้างสวนสัตว์ไงแต่ว่าสร้างสวนสัตว์แบบแบบปั่นอะแบบไม่ใช่แบบพี่เอกอะไอ้เหี้ย
สูตรสูตรใครสูตรมันไง
อิทาจิรู้จักอิทาจิป่ะ มีที่แค่กูคนเดียวเอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยคือกูกำลังจะตะโกนไอ้เหี้ย
สั่งเรียนมาป้าติดตั้งเข้าบอร์ดสามารถใช้งานเปิดติดได้เลย
ล่วง
เอ้า
ใช้ไหมครับ
อะ
สายสุดที่รักของฉัน
กูไม่เห็นต้องใช้ zipline ของมึงโง่ๆเลย
ไอ้
เอาละกูจะนั่งเหมือนอิทาจิผ่าน stream กู ไอ้เชี่ยแมวเดี๋ยวที่นั่งเลอะไอ้เชี่ยขากูเลอะอยู่ด้วย ที่มันนั่งเกาะเสาแล้วก็แบบทำตาแดงอ้า หยุดเค นี่ตรงนี้เฮ้ยไอ้ไหนสูงสูงกว่านี้วะไหนสูงกว่านี้วะสูงกว่านี้วะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ เฮ้ย ภาษาอังกฤษแน่ลงแหวนพูดว่าไงนะ
ชาริงกัน
<laughs>
เสียงอีกา
เฮ้ยมีคนตั้งสามขีดเธอเดี๋ยวนี้
Stay with Thailand อื
เฮ้ยมีคนมีคน
ม มีมีไม่
มีบัตรฮาวตัวนึง
ต่อแตกไอ้ไหน หนีตัว
มาแล้ว ฉันมาเพื่อฆ่านาย นี่
ของใครเนี่ยเฮีย
อีกตีนึง
โอเค
หายละกูออกนอกวงทำไมอะ
เชี่ยกูก็โยนสยับเลย
ใจเย็นใจเย็น แต่เบสมันเจ็บ
โอ้ชิต
บังกะลอก่อแตก บังกะลอมีแต่เลือดนะ ก่อจะแตก อ้าว
ก็ได้ลม อยู่หลังหิน ใน
น้องนายทำไมมึงอยู่ข้างบนวันไหน
อีกแล้วเหรอให้กูเป็นอีกาอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ตอบ
โอเค
นอกนอกวง
เสา
เอาละ ชาริกันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกไหว
I'm sorry brother Sasuke
ไปมึงกินไอ้นี่เลยนะ มึงกินยาเลยนะไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มึงจิบอะอาปาเช่เลยมึงอะ
โอ้ยอยู่ที่อยู่บนเตียงอ่ะอยู่บนเตียงกินไม่ได้
กินยัง มีคนเล็ง
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเย็บเย็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเล็ง
เย็บเย็บเย็บ เดี๋ยวละ โอเคตรงนั้นก็ได้มามั่วมั่วมั่ว
โอ้โหทำไมเจอสองที่วะ
ของพี่เจนแหละไอ้เหี้ย เขามีอันติด้วยนะเอาระเบิดมาให้พร้อมพร้อม
เอาติเลย
ไม่มีแล้วเลยล่ะ
อีกตัวนึงอยู่ไหน
ข้างหลัง
อย่าดูดกูอันติกูไอ้เบรดเอ้ยอีอี ไอ้เฮียตูไอ้เชี่ยเอ้ยเรายิงคนไทย พี่ยิงผมทำไมอ่ะ ก็มาดิครับอย่างงี้เหรอ
เฮโด
หรือไงนะเอ้ยลืมลืมลืมต้องต้องบอกว่า
มามา
ข้างล่าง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  อยู่คอนี้
อยู่นี่ ไม่ไม่อยู่นี่
โอ้โหนายอย่าไม่เตะ
เจน
ยาเมเรกุราไซ
เฮ้ยเธอเธอมันจะขึ้นข้างบน
ขึ้นไปแล้ว
ตัวหนึ่งไม่ไม่แต่อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
คิดตอบปะวะ
คิดหันหลังมาหน่อยหรือว่าเพื่อนโอ้
เธอเธอมัน drop ป่ะหรืออะไร
โอ้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตัวท้ายอยู่นี่ สัตว์เอ้ยเอาพีเคมายัด
เดี๋ยววะอย่าริ่งกัน
เดี๋ยวระวังพีเค
เย็ดเย็ด
เอ้า
เออ
เชื่อว่าจะหมุนตัวยิงซะหน่อย
อืม
ยิงยิง
ชาริงกัน
ยิงทั้งไอ ยิงทั้งไอเฮียตู่ยิงทั้งยาเมเตะแล้วก็ยิงไอสามนิ้วด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ยตัว อืมเอาเหรอใช่เหรอ
สามนิ้วคือผาดเออสามนิ้วคือผาด
คือแบบ Sorry brother Sasuke
กูว่าตายแน่
เล่าอย่างเดียวยอมไม่นานโอ้ shit เอามาแล้วตะกี้เขาไป ล้วงคอมา